ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย อร่อยใหม่ ทูน่าคอนสลัดรสเข้ากันดีดีกับไก่นุ่มคลาสสิกที่ เค เอฟ ซี คิดถึงสกูตเตอร์ คิดถึง เจ อาร์ ดี
ศิลปิน บอยบินจากท่าเรือ อาศัยได้เลือดและเนื้อ จุนเจือพ่อแม่ให้มา คำไหนนอนนั้นคือวันไม่เคยหลับตา เอาเสียงหากินพบบินรังรอนอ่อนลา อาศัยร่มไม้ ชายคาศรัทธาผู้ชมผู้ฟัง กราบงามงามศรรามจะทำความดี ให้สิ่งมีศักดิ์มีสี มี อยู่คู่ดินฟ้า อย่าพึ่งประนามศรรามนะพ่อแม่จ๋า ช่วยรักเป็นดูเชิดชูอย่าเสื่อมศรัทธา ให้สมดังคำเขาว่า นับพระรักหมู่ดวงดาว
วันนี้หลังคาเดียวกันนะครับก็มีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวของลิเกเด็กที่สุดฮอตฮิตที่สุดในเมืองไทยเวลานี้จริงป่ะ จริงป่ะ
เอ้ย
มันเป็นน้องศรรามน้ำเพชรหรือว่าน้องเฮนน้องเฮนกับน้องแบงค์
อืม
คืนหนึ่งคุณรู้ไหมเขาได้มาลัยคืนละเท่าไหร่
เท่าไหร่ลูก คุณคุณพ่อเคยนับไหมคะเวลาเวลาได้มาลัยใครเป็นคนนับคะ
เออ
ผมเป็นคนนับ
อ๋อได้เท่าไหร่คุณพ่อคืนหนึ่ง
หมื่นหมื่นฝ่านิดๆประมาณ
คนละนะ
ครับ
คนละนะฮะ
คนละเหรอนึกว่ารวมกันพี่น้อง
แล้วก็มีเจ็ดพันห้าพันต่ำสุดก็คือ
เอาแบบไม่ได้ไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้สองพันกว่าบาท
สองพัน
มีแบบบางบางคืนที่ไม่ได้เลยสักบาทมีไหมคะ
ไม่มี
ไม่เคย
เหรอ
ไม่มี
มิน่าเขาถึงเรียกลิเกเงินล้านนะคุณเนาะ
อ่ะวันนี้มันเกินทะลุหลายล้านแล้ว
โอ้ สองคนพี่น้องใครอ้อนแม่ยกเก่งกว่ากัน
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นเลย เออ
<laughs> ทำไมคะ
น้องเฮนเขาน้องเฮนเขานิ่งๆน้องเฮนเขานิ่งๆ
น้องเฮน น้องเฮนอ้อนไม่เก่งเท่าน้องเหรอลูก
ค่ะสู้เขาไม่ได้
เหรอ
ทำไมคะน้องเขาเป็นไงคะ
เขาก็เวลาอ้อนแม่ยกบางทีอย่างแสดงลิเกเลิกแล้วพอแม่ยกมาหลังเวทีก็โดดลงไปให้แม่ยกอุ้มแม่ยกก่อนเลยค่ะ
โอ้ยอ่อนอ่อน
จริงๆแล้วไม่ใช่แม่ยกหรอกค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเอ่อคุณแม่คุณป้าคุณยายที่ให้ความรักความเมตตามากกว่าค่ะ
อ่ะบนเวทีลูกบนเวทีลูกทำยังไง
เออค่ะไม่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 ใช่แม่ยกค่ะ <laughs>
บนเวทีลูกทำไง
หนู
ค่ะ
ขอกราบ งามงาม จากศรรามเหมือนลูกหลานไหว้ พี่น้องไหว้เจ้าของงานศรรามนานๆจะมาเน แสดงดีโปรดชมด้วย นึกว่าช่วยให้หนูดี ถ้าหากแสดงเต็มที่ ก็ช่วยชี้ให้เห็น ถ้าบกพร่อง ท่านต้องเตือนพี่น้องเหมือนพ่อแม่ ถ้าหากหนูอ่อนอ่อนแอ จงดูแล อย่าเว้น หนูอยากฝากตัวเป็นลูก นอนบนฟูกบนเบาะ หนูอยากจะนั่งออซอ อยู่บนเบาะรถเบนซ์
ได้มากี่คันแล้วลูกแทนที่ได้มากี่คันแล้ว
เอาสิ เออ
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เลย
ต้องเห็นว่ามีรถเบนซ์นะคนไหนนั่งสำล้อถีบมาไม่ได้นะ
แล้วถ้าเกิดไม่อยู่บนเวทีอ่ะน้องแบงค์น้องแบงค์ทำไงลูกเวลาอ้อนอ้อนไงเลย
เอาทำ
ส่วนมากจะอ้อน
บางครั้งก็เดินไปหาเขา
อ้อน
เดินไปหาเลยเหรอลูกเห
แล้ว
มีแก้มไปนั่งร้องไห้ใครมาถามร้องไห้อะไรทำไมถึงร้องไห้
รอ
ที่ที่บ้านแพน
หนู แต่ว่าไงนะ
ชีวิตหนูเกิดมา
อาภัพ
อ่าอาภัพ อยากจะได้ของเล่นแต่ไม่มีโอกาส
ไม่มีวาสนา
นี่
เพราะไม่มีเงิน
ไม่มีวาสนา
เพราะไม่มี
เท่านั้นแหละ
วาสนา
โอ
ได้เท่าไหร่วันนั้นได้มาเท่าไหร่
้
ป้าอาให้ไม่เท่าไหร่ลูก <laughs> พาไปซื้อ
ของเล่นสอง
ซื้อรถบัง
ของเล่นโอ
ร้อย
รถบังคับ
้
เขามีแผน
ตอนนั้นเริ่มเริ่มเป็นยังไม่มีคณะ
ยังยังยังไม่ยัง
ยังมีคณะก็ตามตามไป
แต่ แต่ขึ้นไปเขาจะรู้ไงแล้วเขาจะเก่งไว้เลยนะคนไหนแต่งตัวแบบไหนแต่งตัวแบบนี้แต่งตัวแบบนี้แล้วก็
ค่ะ
ก็เรียกอะไรนะภาษาลิเกอะไรจิกสายตาลงไปเหรอใช่ไหมน้องน้ำเพชร น้องเราก็เป็นยังไงแผนเขาเป็นยังไงเขาร้ายยังไง
สุดยอด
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 ตาเขาไม่ย้ายไปไหนแล้วก็จ้องอยู่คนนั้นนะเสร็จเป้าหมายเขาถ้าวางไว้แล้วเสร็จทุกราย
เสร็จน้องแบงค์หมดอ่ะแต่น้อง
ใช่ไหมน้องแบงค์
ใช่ค่ะ
ใช่ปะครับใช่ครับ
ใช่ก็
ไม่ปฏิเสธ
อ่ะแต่น้องเฮนเขาก็อ้อนนะคือคืออาจจะอ้อนไม่เก่งเท่าน้อง
อ้อนพ่อสิ
แต่ถ้าเมื่อไหร่อ้อนพ่อเสร็จทุกที
ตอนพ่อ
ถ้าอยากได้ต้องอ้อนพ่อใช่ไหมคะ
ครับแต่ถ้าเขาจะพูดเอ่อพ่อหนู
พ่อจ๋า
หนูอ่าว่าหนูอยากอาอาอย่างเงี้ยจะพูดบอกก็บอกสิอยากได้อะไรหนูกลัวขอแล้วพูดแล้วไม่ถูกใจพ่อ
อื
กลัวพ่อไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยครับ
ม ชักไม่น้ำทั้งห้า
แต่พอพอแบงค์โตมาแบงค์จะเป็นล่าม พี่เห็นจะเป็นคนบอกแล้วแบงค์จะมาขอ
อ๋อไม่
จะเป็น
อยากจะไปนู่นอยากจะไปเที่ยว
กล้าพูดเองทำไมล่ะน้องเฮนกลัวคุณพ่อเหรอ
อ๋อ
กลัวไหม
กลัว
เราเขาอ้อนอยากให้พาไปเที่ยวใช่ไหม
จะมีอ้อนขอไปโยนโบว์ลิ่ง <laughs> ชอบ
โอ้โห
เหรอ
แล้วมีเวลาไปโยนเหรอ
บอลลิ่งนี่บอลลิ่งบอลลิ่งอยากอยากให้ไปโยนชอบออกกำลังดิ
ไปโยนบ่อยไหมคะ
ก็บ่อย
ก็ ช่วงเอ่อถ้ามีวันว่างวันไหนก็จะพาเขาไป
ไปกันหมดเลยไปกับใครบ้าง
ไปกันหมดครอบครัวแล้วก็จะมีเอ่อเด็กในคณะค่ะในทั้ง
ไปทั้งทีม
ค่ะ
สิบกว่าคนยี่สิบ
ทีมเขา
แข่งกันบ้างอะไรกันบ้าง
คน ครับเล่นแข่ง
ค่ะก็แข่งกันเองสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบไหมลูกแบงค์
ชอบ
ชอบไหมแต่เรานึกภาพไม่ออกนะครอบครัวลิเกถ้าจะไปโยน
อ่าคุณเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
โบลิ่งกัน นะ มีภาพมาเหรอไปแอบถ่ายมาเหรอ
แล้วจะรู้ ดิฉันมีปาปารัสซี่ส่งไปแล้วเชิญค่ะ
ไปดูครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันว่างของพวกเรานะคะ กิจกรรมยามว่างก็คือการโยนโบว์ลิ่งนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นต้องไปแสดงลิเกกันอีก วันนี้เราเลยมาดูกันว่าพระเอกลูกแม่กับนางเอกลูกพ่อใครจะแน่กว่ากัน
ได้กินหมูกรอบ
ตามไปเลยค่ะ เกิดมาไม่สวยใครช่วยไม่มีปล่อยไว้อย่างนี้คงไม่มีใครมอง กลุ้มใจจังยังไม่มีใครจอง หน้าไม่ขาวแล้วใครเราจะมองไม่มีใครจองต้องลำบากใจ อยากจะขอร้องไปทางผู้ใหญ่มาช่วยหนูที่หนูไม่มีตังใจ จะแปลงโฉมใหม่ขอเจ้านายช่วยที ค่ะเราแข่งกันไปคนละสองเกมแล้วนะคะเกมแรกคุณแม่กับน้องแบงค์ชนะนะคะแต่ว่าหนูกับคุณพ่ออ่อนให้แค่วอร์ม
อะไร ไม่จริง
ส่วนเกมที่สองหนูกับคุณพ่อชนะนะคะแต่หนูว่าเราลองมาแข่งกันอีกสักเกมดูไหมคะว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้ให้แน่นอนชนะแน่
ตัดสินไปเลย
อะไรอะไรกันนะ
แบงค์แหละแพ้หนูต้องชนะ
พี่เอ็นอะไรแล้วหนู
ทีนี้เอาจริงทีนี้เราเอาจริง
สู้ตายค่ะสู้ตาย
วันนั้นคงมีความสุขกันน่าดูเลยสิ
อืมยังจำ
และใครเล่นเก่งกว่ากันระหว่างสองพี่น้องคะ <laughs> ไม่เป็น
ผัดกันเก่งผัดกันเก่ง
ออมมือออมมือเออ
แล้วแต่จังหวะ
เก่ง
อืม
อ่ายังพอจำกันได้นะวันนั้นนะไม่นานมานี่เองคำถามมันอยู่ที่เกมนี่แหละ
อ่ะถามว่า
จำได้หรือไม่ลูกโบลิ่งลูกแรกเลยลูกแรกเลยที่พี่เฮนเป็นคนโยนที่พี่เฮนเป็นคนโยนเป็นลูกโบลิ่งสีอะไร
มีให้เลือกสามสีด้วยกันคุณพ่อเชิญค่ะ
ลูกแรกที่น้องเฮน
ลูกแรกที่พี่เฮนใช่ไหมพี่เฮนเล่น
เป็นคนโยนเฮนตอบด้วยลูก
พี่เฮน
เองด้วยนะ
น่าจะ
พี่เฮนตอบด้วยพี่เฮนยังไม่รู้เลยจำได้ป่ะหนึ่ง
หนึ่ง
เดา
สอง
สองสาม
แล้วค่ะ
สาม
เดาน่าจะเดาแล้วเบอร์หนึ่ง
พี่เฮนโยนเองยังงงเลยเอ๊ะฉันโยนลูกไหนเนี่ย
อ่า
ทำไมคุณแม่ถึงเดาว่าลูกที่หนึ่ง
นะพ่อน้องเฮนก็จะชอบโยนลูกเบาๆอะค่ะ
อ่ะเบอร์หนึ่งเหมือนกันหมดเลย
ไปดูภาพเหตุการณ์ย้อนหลังอีกทีนะครับว่าลูกโบลิ่งลูกแรกที่น้องเฮนโยนคือลูกสีอะไรครับ
เออ เบอร์สอง
สีตา
เบอร์สองนะคะโอ้โห
โดนลูกแฝดก่อน
แบงค์เสียใจ อ่ะเป็นเอาว่าข้อนี้ยังไม่ได้ใจนะคุณนะ
นะคราวหน้าถ้าอยากได้ใจต้องอ้อนเป็นลิเกไม่งั้นไม่ให้นะ
เอออาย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 วันนี้ไม่ได้แต่งชุดมาด้วย
พักสักครู่ครับ
ช่วงที่สองสนับสนุนโดยแชมพูและครีมบำรุงผมแพนทีนโปรวีประกายสุขภาพผมกำเนิดใหม่
รักเขาอยู่เขาไม่รู้ว่าเรารัก อยากจะคว้าเอาหัวใจ ให้เห็น อยากบอกรักหนักหัวใจพูดไม่เป็นแอบมองครั้งใดใจเต้น ไม่เว้นจะ วอน สุดคิดจะบอกเขาให้แน่นอน ระแวงเขาตัดรอนใจเราร้อนมันดังถูกไฟ เฝ้าคิดจะห้ามรั้งใจ ถามเท่าไรใจตอบใจไม่คิดเปลี่ยนแปลง ดวงใจฉันหึงกลัวใครให้เห็นต้องห่วง ดวงใจฉันห่วงเฝ้าแต่ห่วงคอยระแวง มองแต่เขาใจเต้นร้าวรักเขาสุดแรงก็สุดแถลงระแวงเขาแฝง ใจรัก เมื่อวันนั้นผ่านฉันมาตามองใครเธอเมินฉันไปเสียดายยังเก็บใจเธอนั้น ชาตินี้บุญน้อยด้วยสักรักเธอเธอไม่ตอบรัก อกหักเพราะรักระแวง
นะฮะก็เรียกว่ามีความสามารถรอบตัวนะครับนอกจากเล่นลิเกเก่งแล้วก็ยังจะร้องเพลงได้เพราะซะด้วย
ร้องเพลงโอ้โหคุณเปิดกัน
อัลบั้มเป็นของตัวเองหรือชื่ออัลบั้มอะไรครับ
ใช่
อยากให้แม่อุ้มกับเสียงวอนจากศรรามครับ
นี่ อ๋อ
ระหว่างร้องเพลงกับเล่นลิเกหนูชอบอันไหนมากกว่ากันลูกทั้งสองคนเลย
เล่นเล่นลิเกครับ
เล่นลิเก ค่ะ
เหรอ เพราะอะไรอะลูก
ทำไมอ่ะ
เพราะลิเกได้ตังค์เยอะกว่าร้องเพลง
ไม่น่าถามเลยดิฉันก็น่าจะชอบอันนั้นมากกว่าใช่กัน
ชอบน้ำเพชรนะครับทำไมถึงชอบลิเกมากกว่ากันคำตอบเดียวกันป่ะ
ก็คือว่า หนูก็อยู่กับลิเกมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะก็ชอบอะค่ะ
หนูเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ
ชอบการรำชอบการร้องค่ะ
อื
อืม
มชินเป็นสายเลือดเพราะว่าเขาเป็นสายเลือดนะทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็เป็น
ค่ะ
พระเอกนางเอกลิเกกันมาทั้งนั้นเลยคุณพ่ออยู่คณะอะไรครับอืม
มนตรีมนต์รักอเนกลาภ
แล้วคุณแม่ล่ะคะ
จำเนียรน้อยลูกท่าเรือค่ะ
มาเจอกันได้ยังไงล่ะคะคนละคณะ
ฉันอยู่กับคณะของคุณพ่อคุณพ่อจำเนียรน้อยลูกท่าเรือค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นนางเอกประจำคณะแต่ว่า
มน
คุณมนรักเขาอยู่คณะพี่ชายค่ะ
มนรักเนี่ยเขาผ่านมา
อยู่นะพี่ชาย
ไม่ได้ผ่านค่ะก็ได้ไปรับเชิญอะไรอย่างเงี้ย คืออยู่ในแวดวงเดียวกันค่ะ
ปิ๊งเลยใช่ไหมคะคุณพ่อ
ปิ๊งแต่ปิ๊งตั้งแต่ยังไม่เป็นลิเก
เออ
ครับเขาเขา
วิ่ง
เขาเขาเขา
รู้ดูคุณแม่ดังนะ
เขาเขาเขาแสดงก่อนผม
ครับ
เขาอายุมากกว่าด้วยอะไร
อ๋อ
อ๋อไปติดใจอยู่หน้า
ค่ะ
ผมผมเตะฟุตบอลไงผมเรียนอยู่
เวที
แสดงว่าชอบคนมีอายุ
มัธยม แล้วก็ ถีบจักรยานไปดูที่ประโมก
ค่ะ
ครับ
ประโมกกับบ้านก็ประมาณสัก หกกิโล
ขี่จักรยานไปหกกิโลเนี่ย
ไปกับเพื่อนไปดู
เพื่อที่จะไปดูนางเอก
ครับ
ไปดู
ลิเกเนี่ย
ดูแล้วเป็นไง
เขาเขาเริ่มเริ่มดังอะ
เอาปูนแดงป้ายไว้เลย
เริ่มดังก็ บอกเพื่อนเชนเนี่ยคนนี้ถ้าถ้ากูโตทันกูฟันแน่ พูดกับเพื่อนพูดเล่นๆแกก็ไม่ได้คิดอะไรเงี้ย
โอ้โห
โอ้คุณพ่อไม่ปิดบังเลยไม่มีปิดบังเลยอะ
หายหัวไปเลย
แต่สมัยก็
แล้วคุณแม่ล่ะครับเล่นลิเกบนเวทีรู้ไหมว่ามีเด็กคนหนึ่งมาจ้องกันไว้ขนาดนี้เนี่ย
จะมาฟันธงเรา
ไม่รู้ตัวค่ะไม่รู้ตัว
ค่ะ
ไม่ไม่รู้ผม
ไม่รู้ค่ะ
แล้วมารู้ตอนอีกทีโดนฟันธงไปแล้ว
ยัง
ไม่ค่ะปกติแล้วก็รู้จักกันครอบครัวรู้จักกันค่ะแต่จะสนิทกับคุณพี่เขามากกว่าพี่ชายพี่มนตรี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จะแสดงด้วยกันเป็นพระเอกนางเอกคู่กันบ่อยกับพี่
อ๋อ
ก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าเล่นกับพี่เอ๊ะทำไมมาเสร็จน้อง
มาเรียกเรียกพี่เรียกพี่แก้วพี่แก้ว
ก็เราก็ไม่นึกไม่ถึงอะค่ะไปไหนก็เจอหน้าสวัสดีพี่
แล้ว
เอ็นดูเหมือนน้อง
เออ
เราก็เฉยๆอะก็เอาก็ น้องอะแบบ
เขาแป๊บเดียวโตทันเราเลยอะ
<laughs>
แล้วก็สอนลูกๆเล่นลิเกกันเองทั้งคุณแม่คุณพ่อเลยเพราะว่า
ค่ะ
เราเป็นลิเกอยู่แล้ว
เป็นลิเกอยู่แล้ว
ตั้งใจไหมครับว่าให้ลูกโตขึ้นก็เป็นลิเกเหมือนกับเรา
ลูกสองคนใครสอนยากกว่ากันคะ
คือไม่ยากทั้งคู่ค่ะเขาเป็นโชคดีตรงที่ว่าเขาสองคน
เป็น
ชอบคือไม่ได้บังคับลูกนะคะว่า เอ่อจะต้องเป็นลิเกนะอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ได้
อ๋อ
คือเรา
บังคับลูกแล้วแต่เขา
อืม
เราเราเห็นถึงแบบความลำบากของลิเกนะครับคือว่าคือพอพอหมดอายุการแสดงเนี่ย ก็คือถ้าแสดงเมื่อไหร่ก็ได้ตังค์ถ้าหยุดก็คือไม่ได้
หมด
ครับ คือ ถ้าถ้าร้องรำเมื่อไหร่คือได้เงินเพราะฉะนั้นก็อยากให้เขาอดทนให้เขาเก่งอะไรเงี้ยซ้อม
แล้วงอแงไหม
ไม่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 
ยังเด็กทั้งคู่สอนลิเกไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ก็มีก็มีงอแงแต่ว่า จะรับผิดชอบพอ